สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่เปิดโหมดเซียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ และปัญหาที่เราจะมาตอบกันในวันนี้เนี่ย มันคือเรื่องที่ว่าทำไมกันนะยิงศัตรูที่เป็นคนไปแล้ว ล้มไปแล้วด้วย ตามไปซ้ำก็ด้วยเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่ตาย <laughs> มันลุกขึ้นมาได้ซะงั้น คุณน่ารำคาญปะแบบว่าบางทีคือแบบโอ้โหตามเข้าไปยัดแบบหมดแม็กอะกดสาดหมดแม็กแบบเต็มพิกัดมาก แม่งไม่ตาย เป็นแบบนี้นะครับ เราควรต้องทำยังไงกันแน่ ถึงจะสามารถใช้ปืนอะไรก็ได้ ยิงตอนที่ศัตรูนะครับล้มไปแล้ว ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ก่อนอื่นเพื่อนๆนะครับ ต้องทำความเข้าใจก่อนว่า ในขณะที่ตัวละครตัวไหนก็ตามที่เป็นคนนะ เขาจะมีหลอดเลือดสีแดงเป็นตัวกำหนด เอช พี ของเขาใช่ไหมครับ ถูกต้องไหม อันนี้คือตอนที่ตัวละครนะครับยืนอยู่ แต่ทีนี้ตอนที่คุณโดน damage นะครับ หรือว่าศัตรูเนี่ยโดน damage จนล้มไปแล้ว ให้สังเกตว่าตอนนี้บนหน้าจอเนี่ย มันจะมีการแสดงหลอดเลือดสีดำขึ้นมาแล้ว หลอดเลือดสีดำแบบนี้นะครับ จะถูกนำมาใช้ตอนที่ตัวละครเนี่ยล้มไปแล้ว ถ้าหลอดเลือดสีดำไม่หมด ก็ยังสามารถลุกขึ้นมาสู้ได้ต่อ ทีนี้ใจความสำคัญเนี่ยมาอยู่ตรงที่ว่า หลอดเลือดทั้งสองอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีแดง หรือว่าจะเป็นสีดำเนี่ย จะมีการรับ damage ที่เหมือนกัน ตอนที่ตัวละครยืนอยู่นะครับ เขาก็มีโอกาสที่จะล้มทีเดียวเลยใช่ไหม เข้าหัวปั๊บนัดเดียวโป้งเดียวคือล้มไปเลย แต่ทีนี้ถ้าคุณนะครับ ตามเข้าไป เดินเข้าไปยิงซ้ำที่หัวนะครับ อีกรอบนึง ซึ่งการยิงที่หัวนะครับทำให้หลอดเลือดสีแดงเนี่ยหายไปเยอะใช่ไหม แน่นอนครับว่าตอนที่เขานอนเนี่ย ยิงหัวปั๊บ หลอดเลือดสีดำนะครับ หมดไวแน่นอน ถึงแม้ว่าปืนที่คุณใช้นะครับ ในตอนนั้นเนี่ย จะเป็นแค่ปืนพกแบบ เก้า มม จุดสองสอง จุดสี่ห้า เบอร์เล็กมาก damage ไม่ได้แรงนะครับ แต่ถ้าเล็งที่หัวไว้ก่อน ไม่ว่าจะเป็นตอนที่ยืนอยู่ หรือว่าจะเป็นตอนที่นอนไปแล้ว ยังไงซะมันก็ไม่รอดนะครับ ถ้าคุณเล็งที่หัวไว้ก่อน แต่กลับกันนะ กลับกันเลยทีเนี้ยกลับกันเลยครับ สมมุติว่าคุณยิงหัวเขาไปแล้ว หนึ่งนัดนะครับ ล้มไปแล้ว แล้วทีนี้ตอนที่เข้าไปซ้ำเนี่ย คุณไม่ได้ยิงหัวเขาซ้ำต่อ ยิงที่เท้า หรือว่าจะเป็นลำตัวด้านล่างของศัตรูก็ได้ damage ที่เกิดขึ้น มันก็จะน้อยไปด้วย แล้วหลอดเลือดสีดำเนี่ยมันไม่หมด ศัตรูนะครับก็สามารถลุกขึ้นมาได้ต่อ นั่นจึงเป็นเหตุผลนะครับที่พวกคุณเนี่ยยิงไม่ตายเว้ย เพราะว่าพวกคุณนะครับไม่ได้ซ้ำที่หัว เล็งหัวไว้ก่อน ไม่ต้องสนใจที่อื่นแล้ว ถึงแม้ว่าปืนที่ใช้นะครับจะเป็นแค่ปืนพกธรรมดา damage น้อย ขอแค่ว่าเล็งที่หัวไว้ก่อน ปัญหามันจบแน่นอน โอเคนะครับ